พอเวลาที่ มัน เข้าไปในภวังค์เนี่ย มันจะไปพบกับอาทิสมานกาย กายของคนเรานี่มันมีอยู่สองกายคือกายหยาบและกายละเอียด กายละเอียดนี่ที่เราเห็นเนี่ยขาสองแขนสองหัวหนึ่งเนี่ยอันนี้กายหยาบ กายละเอียดนั่นน่ะมันเป็นกายเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นนามธรรม เรามองไม่เห็น แล้วก็ใจของเรานี่แหละจะต้องไปสัมผัสกับอาทิสมานกาย เวลาเรานอนหลับเนี่ยเราไปสัมผัสอาทิสมานกาย ทันทีทันทีที่เราหลับ แล้วทันทีที่จิตของเราเข้าภวังค์โดยที่เราไม่ได้หลับ แต่เราทำสมาธิ จิตนี้มันก็จะเข้าไปสัมผัสกับกาย กายที่สมันกายตัวเนี้ย ก็ให้จำให้ดีว่าเรามีกายละเอียดอยู่กายหนึ่ง เมื่อเวลาที่จิตมันจะออกจากร่างจิตมันจะไปด้วยกายละเอียดไปด้วยกันกายหยาบเอาไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราชำนาญ ในการเข้าภวังค์เราไปสัมผัสกับอาทิสมานกายอยู่บ่อยๆโอกาสที่เราจะมีสตินี่มีเยอะ เวลาจะตายแล้วก็ ไม่ผิดหวัง คนที่ ไม่สามารถทำภวังค์ให้เกิดขึ้นได้ ด้วยการสร้างขึ้นเนี่ยมันจะควบคุมไม่ได้ เวลาจะตายเนี่ยมันจะควบคุมไม่ได้แล้วแต่ แต่กรรมจะดัน ไปนรกสวรรค์อะไรก็แล้วแต่ เลือกไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีสติ ถ้าหากว่าเราทำสมาธิไว้เนี่ย เวลาเราจะตายเนี่ยมันเหมือนลืมตา มองเห็นหนทางว่าทางไหนมันจะเราจะไปเอาแต่ ทางที่มัน ทุรกันดารเราก็อย่าไป เราก็ไปในทางที่ราบเรียบ มันเลือกได้ แต่การเลือกนั้นนะมันไม่ใช่ มันไม่ได้ให้เวลาเราเป็น นาทีชั่วโมงไม่ได้แป๊บเดียวเลือก วินาทีต่อวินาที เพราะฉะนั้น ท่านบอกว่าอย่าประมาทเลย ไปกันทำสมาธิทำจิตเนี่ยไม่เข้าภวังค์ตรงเนี้ย